สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ที่ร้านฮิปโปออดิโอครับ วันนี้ก็มีตู้ลำโพงนะครับ จัดส่งลูกค้านะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งเป็นชุดตู้เสียงกลางนะครับ เฉพาะลูกค้านะครับได้สั่งชุดตู้ลำโพงเสียงกลางอย่างเดียวนะครับ เป็นปากลายเล่นะครับสำหรับในตู้ลำโพงรุ่นนี้นะครับ ประกอบสำเร็จราคา 1 ใบก็อยู่ที่ 7,990 บาทนะครับ 7,990สำหรับในตู้ลำโพงเสียงกลางรุ่นนี้เราใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับตัว เสียงแหลมนะครับตัว high นะครับจะใช้เป็นปากของ KTH นะครับจะเป็นปากลายเล่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ unit แล้วก็ driver นะครับจะเป็นของ KTH ตัว CD 510นะครับคอขนาด 1.4 นะครับ Impedance 16 โอห์มนะครับ โอเคสำหรับตัว network นะครับ network ที่ใช้ในรุ่นนี้ เราจะใช้เป็น network ตู้ลำโพงที่เราใส่ตัว driver KTH เลยนะครับ ซึ่งออกแบบพิเศษเลยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Input 1 นะครับ แล้วก็จะมีออกเป็น High นะครับกับ Mid นะครับ ก็คือ Mid ก็คือเสียงกลาง High ก็คือเสียงแหลมนะครับ แล้วก็เพจหลังก็จะเป็นเพจเหล็กนะครับ Speakon อย่างนี้เลยนะครับทำการลิงก์สายไปลิงก์สายอะไรเรียบร้อยสายก็เป็นสายเดินภายในก็จะเป็นสายลิงก์นะครับ สายของแบรนด์ลิงก์นะครับ ข้างใน สำหรับตัวดอกลำโพงนะครับ ตัวดอกลำโพงที่เราใส่ในชุดนี้ให้กับลูกค้านะสำหรับตัวดอกลำโพงจะเป็นรุ่น ES นะครับ ES 12 MB 02นะครับ ตัวนี้ก็ไว้คอยนะครับ ไว้คอยอยู่ที่75ก็ 3 นิ้วนะครับ 450 วัตต์ ตอบสนองความถี่เฉพาะดอกนะ อยู่ที่ 58 ถึง 3,900 เฮิรตซ์นะครับ ก็ ดอกแจ่มๆอย่างนี้นะครับ เป็นโครงหล่อนะครับไว้3สวยอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ในตู้เสียงกลางรุ่นนี้ ถ้าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ก็สนจิตสนใจตู้ลำโพงนะครับ ของแบรนด์ TANK นะครับ ราคา 1 ใบอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ 7,990 บาทนะครับ ใครที่สนจิตสนใจตู้แขวนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านฮิปโปสำหรับในคลิปนี้ผมก็มารีวิวให้พี่ได้ดูกันเผื่อมีท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วสนจิตสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างพองลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ